วันนี้อยู่กันที่ฟางทองแทรคเตอร์ครับผม อากาศดีๆครับผมวันนี้ 11 องศาครับผม วันที่ 15 มกราคม 2567 ครับผม วันนี้อยู่ที่ศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางฟางทองแทรคเตอร์จอมพระสุรินทร์นะครับผม วันนี้มาประกอบเครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นบล็อกใหญ่ 5060 ครับผม นี่เครื่องนอกนำเข้า 100% ครับผม ก็ใครสนใจเครื่องมือหนึ่งมือสองก็เข้ามารับชมกันได้ครับผม ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มีให้เลือกมากกว่า100ตัวครับผม นี่เรามาประกอบเครื่องกันครับผม เครื่องใหม่มือหนึ่งครับผมนะวันนี้ กำลังประกอบครับผม ถ้าใครสนใจมือหนึ่งราคาพิเศษก็เข้ามาติดต่อได้ครับผม ที่เบอร์ 0833160978 ครับผม ตอนนี้กำลังประกอบกันอยู่ หรือจะเป็นมือสองก็เข้ามารับชมกันได้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวพิเศษยกสูงมาแล้วครับผม ก็ที่ตั้งของศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 ที่ครับผมนะ มีสำนักงานใหญ่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะ สาขา 2 ก็ตั้งที่อำเภอยางตลาดบ้านทองฮีครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม สาขา 3 ก็อยู่ที่นางรองครับผม จะเปิดเฉพาะช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ ใครสนใจมือหนึ่งมือสองก็ลองเข้ามาเลือกรับชมดูครับผม มีให้เลือกมากกว่า100ตัวครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากเราไปมากครับผม สวัสดีครับ